โครงการ ปั่นไปกินไปผลไม้ปราจีนบุรีประจำปี สองพัน ที่ได้กรุณามาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ โครงการปั่นไปซึ่งสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขและยังมีส่วนร่วมในการสวนจ่าแมนบุญยงหมู่ที่ห้าตำบลไม้เค็ด จุดที่สองแวะพักรับประทานอาหารกลางวันและชิม
ไม่ว่าจะปั่นโดยอาชีพปั่นเพื่อสุขภาพหรือจะปั่นเพื่อร่วมสร้างสวนนะตลอดจนชมรมปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพของปราจีนบุรี
ไทย ไทย
ในเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ
นะคะใครที่บอกว่าปั่นไปแล้วรู้สึก
ยังยังไม่ได้เหนื่อยเลยค่ะแต่ว่าเบสิกมาก เบเบนะคะขอความกรุณาด้วยนะคะ อ๋อ
ไปจอดได้หมดเลยซีกซ้ายซีกขวาจอดเข้าไปเลยครับใต้ร่มไม้เลี้ยวเข้าไปเลยครับปีที่แล้วมีนักปั่นจากอิสลามมา
ค่ะ
ปีนี้ก็ต้องถามด้วยนะครับพี่น้องที่
กระบะเลยท่านไหนที่มาถึงนะคะก็สามารถไปรับน้ำดื่มได้เลยนะคะ
ผลไม้
ผลไม้เราจะมีค่ะนะคะจุดที่อยู่ด้านในสวนค่ะ
ใต้ต้นมะม่วง
ปองมาแลกนะครับรับข้าวกล่องรับทุเรียนหมอนทองเกรดเอของโลกและก็รับน้ำ
ปองมาแลกรับอาหารได้เลยค่ะ
อยากกินทั้งลูกอ่ะ ไม่งั้นไม่มาเนี่ย
หันไปมองไม่เจอแจ้งได้เลยนะคะ
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดฉะเชิงเทราอ่ะอยู่กลุ่มแบบเร็ว
ค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ถ้าถามแล้วนะคะเป็นสินค้าเรามาพบปะแล้วก็มาบริการกันที่นี่ นะคะสำหรับกลุ่มไทย